เรียนกันต่อหน้า 75 นะครับนะ Smile 4เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นก็คือเขาบอกให้ฟังนะครับ ให้ชี้และก็ให้อ่านตาม ดังนั้นเมื่อเขาบอกให้ฟังก็จะมีคลิปเสียงนะครับ ฟังคลิปเสียงกันก่อนเลยนะครับผม
Smile 4, Unit 6, Sports Day.
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Skateboard. Ping pong. Badminton. Baseball. Race. Volleyball. Helmet. Shuttlecock. Trainers. Racket.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ ก็แปลตามรูปเลยนะครับนะ skateboarding ก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับนะปิงปองก็คือปิงปองแบดมินตันก็แบดมินตันเบสบอลก็เบสบอลนะครับ ส่วน race แปลว่าการแข่งขันนะครับนะวอลเลย์บอลก็แปลว่าวอลเลย์บอล helmet แปลว่าหมวกกันน็อกนะครับ shuttlecock นะครับแปลว่าลูกขนไก่นะครับนะตามภาพ แล้วก็เทรนเนอร์ก็แปลว่ารองเท้ากีฬา นะครับ หรือรองเท้าวิ่งรองเท้าออกกำลังกายนะครับนะแร็กเก็ตก็คือไม้ตีนะครับในที่นี่ก็คือไม้ตีลูกเทนนิสนะครับ ไปต่อเลยนะครับ มาฟังคลิปเสียงกันอีกนะครับ คราวนี้ก็บอกว่า listen and number นั่นก็คือให้ฟังคลิปเสียง คลิปเสียงไหนพูดเป็นประโยคแรกให้ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปนะครับ นี่ก็คือหมายเลขหนึ่งอยู่ในคลิปเสียงนี้ และคลิปเสียงนี้พูดว่าอย่างไรนะครับ นี่พูดว่าอย่างนี้นะครับ คุณครูนำมาพิมพ์ให้แล้ว ดังนั้นลองฟังคลิปเสียงแล้วก็ดูตามที่คุณครูพิมพ์เอาไว้ด้วยได้เลยนะครับ
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 2. Listen and number.
1. They are running the race. 2. My favorite sport is badminton. 3. I can play volleyball. 4. I can't skateboard. 5. Can you play baseball? 6. He's playing ping pong in the gym.
โอเคนะครับ ตามภาพเลยนะครับนะ They are running the race แปลว่าพวกเขากำลังวิ่งแข่งขันกันนะครับ They แปลว่าพวกเขานะครับ are running นะครับ เป็น present continuous tense นะครับ แปลว่ากำลังวิ่ง the race การแข่งขัน My favorite นะครับ sport แปลว่ากีฬานะครับ favorite แปลว่าชื่นชอบ my ของฉัน กีฬาที่ชื่นชอบของฉัน is คือนะครับแบดมินตัน I ฉัน can สามารถ play เล่นนะครับ volleyball I ฉัน can't นะครับก็คือ cannot นั่นเองไม่สามารถเล่นสเก็ตบอร์ด Can you play baseball นะครับเป็นประโยคคำถามแปล you แปลว่าคุณ play แปลว่าเล่น can แปลว่าสามารถนะครับ baseball ก็คือเบสบอลคุณสามารถเล่นเบสบอลใช่หรือไม่นะครับนะเป็นประโยคคำถาม He is playing ping pong in the gym นะครับเขากำลังเล่นปิงปองอยู่ในยิมในโรงยิมนะครับ จบนะครับนะคุณครูก็เรียงตามลำดับคลิปเสียงให้แล้วนะครับ ก็คือหมายเลข1นะครับ They are running in the race แล้วก็หมายเลข6นะครับนะ He is playing ping pong in the gym ไปต่อเลยนะครับ มาฟังคลิปเสียงกันเองนะครับนะว่าเขาให้เติมคำว่าอะไรและเดี๋ยวคุณครูก็จะแปลให้ฟังนะครับ
Student's Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 3. Listen and write.
1. They are winning the race. 2. I can play tennis, but I can't play badminton. 3. My favorite sport is volleyball. 4. Skateboard is difficult to play. 5. They play ping pong in the gym.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ They are winning the race นะครับ แปลว่าเขากำลังชนะการแข่งขันนะครับนะ They are winning. I can play tennis ฉันสามารถเล่นเทนนิสนะครับ but แปลว่าแต่ว่า I can't play นะครับนะเขาไม่ได้บอก I can't นะครับก็ I can't ฉันไม่สามารถเล่นนะครับแบดมินตันนะครับนะ My favorite sport is นะครับ กีฬาที่ชื่นชอบของฉันคือนะครับ volleyball และตรงนี้นะครับเขาออกเสียงเป็น skateboard เฉยๆนะครับนะ Skateboard is difficult to play นะครับ ก็คือกีฬาสเก็ตบอร์ดนั้นยากในการเล่นนะครับนะ difficult แปลว่ายาก to play เพื่อที่จะเล่น They พวกเขาทั้งหลาย play เล่นนะครับปิงปอง in the gym ในโรงยิม นี่คือคำแปลนะครับ และแล้วก็จบหน้า 75
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.